อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้จะพาคุณผู้ชมทำเมนูบัตเตอร์เค้กเนยสดหน้าคุกกี้ เป็นของหวานที่น่าสนใจและได้รับความนิยมมากค่ะ เพราะเป็นการผสมผสานระหว่างเนื้อเค้กที่เนียนนุ่มแบบบัตเตอร์เค้กกับหน้าคุกกี้กรอบๆหวานมัน ที่อบแล้วแตกเป็นลายบนหน้าเค้กสำหรับวันหยุดแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาเริ่มทำหน้าคุกกี้กันก่อนค่ะ ใส่เนยสดชนิดเค็มลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำตาลทราย จากนั้นตีผสมให้เข้ากัน ใส่เกลือป่นเสริมไอโอดีน นมผง ไข่ไก่ ผงฟู และแป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะ จากนั้นตีผสมให้เข้ากันจนแป้งจับตัวเป็นก้อน เตรียมไว้ นำแป้งคุกกี้ที่เตรียมไว้ปั้นเป็นก้อนประมาณ สิบ กรัม ใช้พิมพ์กดให้เป็นรูปทรงดอกไม้ เตรียมไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำบัตเตอร์เค้กกันค่ะ ใส่นมผงลงในภาชนะตามด้วยแป้งเค้กตราริบบิ้น ตามด้วยผงฟูและเกลือป่นเสริมไอโอดีน คนผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้ค่ะ จากนั้นตีเนยสดชนิดเค็มกับน้ำตาลทราย ด้วยความเร็วปานกลางประมาณ สิบ นาทีจนส่วนผสมขึ้นฟู เติมไข่ไก่ทีละฟองจนครบ ตามด้วยกลิ่นวานิลาชนิดน้ำ ตีผสมให้เข้ากัน ลดความเร็วต่ำ เติมส่วนผสมแป้งจนหมด เติมน้ำเย็น ตีจนเป็นเนื้อเดียวกัน ตักส่วนผสมเค้กลงในพิมพ์ เกลี่ยหน้าให้เรียบ วางแป้งคุกกี้ที่เตรียมไว้ให้ทั่ว นำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ นาที หรือจนกระทั่งสุก พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ บัตเตอร์เค้กเนยสดหน้าคุกกี้ คุณผู้ชมสามารถเอาสูตรนี้ไปทำตามกันได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะทำกินเองที่บ้าน หรือจะทำขายเป็นรายได้เสริม เพียงแค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ก็สามารถสร้างสรรค์ไอเดียทำขนมได้หลากหลายเมนูเลยเลยค่ะ